สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง ตีทุกคนหันอยู่นี่ก็คือต้นอโกลนีมาแสงเงินแสงทองเจ้า สำหรับคลิปนี้ปุ้ยจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์ต้นอโกลนีมาสายพันธุ์ต่างๆแบบง่ายๆ เหมาะสำหรับคนที่บ่มีเวลาจะตระเตรียมวัสดุอุปกรณ์ชำ บ่มีเวลาในการจะประคบประหงมอนุบาลต้นที่ชำ หากทำตามวิธีทำในคลิปนี้ขอบอกเลยเจ้าว่ารอดแน่นอน ต้นไม้ในกลุ่มอโกลนีมาบ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน เมื่อเราปลูกเลี้ยงไปสักพักหนึ่งจากต้นติดแตกพุ่มเตี้ยๆสวยๆ ลำต้นก็จะแตกยอดแตกใบใหม่สูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากเราต้องการให้ได้พุ่มแน่นๆเตี้ยๆสวยๆเหมือนเดิม เราก็จะต้องหมั่นตัดลำต้นเขาเจ้า เพราะต้นตีบ่มียอดแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาทดแทน เราก็จะมีต้นอโกลนีมาเป็นพุ่มเตี้ยๆสวยๆในกระถางนั่นเองเจ้า ซึ่งยอดและลำต้นยาวๆที่เราตัดออกมาก็บ่ต้องนำไปขว้างนะเจ้า สามารถนำมาขยายพันธุ์ง่ายๆได้เลย ซึ่งเราก็จะใช้มีดคมๆสะอาดจับถนัดมือแบบนี้ ตัดลงไปที่ลำต้นใกล้ๆกับโคนต้นเลยเจ้า เมื่อตัดยอดออกมาแบบนี้แล้ว ลิใบที่อยู่ตั้งลุ่มออก โดยจะเหลือใบติดยอดเอาไว้สัก สี่ถึงห้า ใบก็พอละเจ้า ลำต้นยาวๆนี่ก็สามารถที่จะตัดแยกออกเป็นท่อนๆได้อีก สามยอดนี่ก็จะได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นมาอีกหลายต้นเลยเจ้า เมื่อตัดแยกข้อเสร็จแล้ว หากว่ามีปูนแดงกินหมากแบบนี้ ปุ้ยแนะนำให้นำมาป้ายแผลที่เราตัดไว้ตัวเจ้า เพื่อจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นเน่า แต่ถ้าหากบ่มีปูนแดงก็บ่ต้องใจก็ได้เจ้า โดยนำข้อและยอดที่ตัดมานี่วางผึ่งลมให้แผลแห้งเองเสียก่อน เพราะตามธรรมชาติแล้วต้นไม้ที่ถูกตัดออกมาเขาก็จะสร้างน้ำยางมาปกป้องตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่ก่อนที่เราจะนำไปปักชำจะต้องวางข้อเหล่านี้ผึ่งลมให้แผลแห้งเสียนิดก่อน แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเมินกว่าการป้ายแผลด้วยปูนแดงเท่านั้นเองเจ้า สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับข้อเหล่านี้เมื่อตัดแยกออกมาแล้วจะต้องจำให้ดีว่าด้านไหนเป็นด้านลุ่มด้านไหนเป็นด้านบน เพราะตอนที่นำไปปักชำจะได้บ่ปักชำกลับหัวเจ้า แต่ถ้าหากมีปูนแดงก็แนะนำให้เอามาป้ายแผลจะมั่นใจกว่า โดยป้ายผึ่งลมเอาไว้ให้แห้งประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วเจ้า ซึ่งจะเร็วกว่าที่ปล่อยให้เขาแห้งเองโดยที่เราบ่ได้ตาอะหยังเลย สำหรับแผลที่ต้นแม่ก็รึป้ายด้วยปูนแดงเหมือนกัน แต่ถ้าหากบ่มีก็ต้องปล่อยให้แผลของเขาแห้งสมานแผลไปเอง ระหว่างที่รอให้แผลแห้ง งดการโดนน้ำหรือรดน้ำไปก่อน รอจนแน่ใจว่าแผลนั้นแห้งสนิทแล้ว จึงรดน้ำได้ตามปกติเจ้า เมื่อปูนแดงที่เราป้ายแผลเอาไว้แห้งแล้วแบบนี้ก็นำไปปักชำได้เลยเจ้า วิธีที่ง่ายที่สุดโดยที่บ่ต้องเตรียมวัสดุชำให้วุ่นวาย ปุ้ยก็จะปักชำลงไปในกระถางเดิมนี่ไปเลยเจ้า หรือกระถางต้นไม้อื่นๆที่มีพื้นที่ว่างก็นำไปปักชำได้เช่นกัน ก็จะแหวกดินนำร่องแบบนี้แล้วก็นำยอดนี่ปักชำลงไปโดยให้กาบใบสุดท้ายอยู่เหนือดินแบบนี้ จากนั้นก็กดดินบริเวณโคนต้นให้แน่นเล็กน้อย ส่วนข้อลำต้นแบบนี้ก็ทำเหมือนกันเลยเจ้า เมื่อเสร็จแล้วก็รดน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น จากนั้นนำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก หรือหากพื้นที่ที่วางเดิมเป็นพื้นที่ร่มรำไรอยู่แล้ว ก็วางในพื้นที่เดิมได้เลยเจ้า ซึ่งการรดน้ำก็สามารถรดได้เหมือนเดิมเหมือนการรดน้ำต้นไม้ปกติเลยเจ้า ในส่วนยอดที่ชำนี่ในช่วงแรกอาจจะมีใบเฉาหรือเริ่มเหี่ยวแห้งไปพ่องเป็นเรื่องปกติ เพราะอยู่ในระหว่างการสร้างรากใหม่ เมื่อเขามีรากเยอะพอแล้วเขาก็จะแตกใบใหม่ออกมาเองเจ้า ส่วนข้อลำต้นนี่ยิ่งบ่ต้องห่วง ชำแบบลืมๆไปเลย พอเขามีรากแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเอง อาจจะใช้เวลาสักหน่อย แต่ก็ติดแน่นอนเจ้า นี่ก็คือต้น Aglaonema พันธุ์ต่างๆที่ปุ้ยนำมาปักชำเอาไว้รวมๆกันในกระถางต้นสันดูต้นนี้เจ้า ตอนนี้เขามีใบใหม่แตกออกมาแล้วเจ้านี่ เมื่อเขามีรากมีใบแบบนี้แล้วนะเจ้าก็สามารถที่จะย้ายไปปลูกอีกกระถางหนึ่งได้แล้ว หรือจะเลี้ยงต่อไปในกระถางนี้เหมือนเดิมก็ได้ พอมีเวลาแล้วเราค่อยมาย้ายไปปลูกต่อไป และนี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้ในกลุ่ม Aglaonema แบบง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยากในการหาวัสดุชำ บ่ต้องอบ บ่ต้องมาคอยประคบประหงมดูแล เมื่อเขาแตกรากแตกใบใหม่แล้ว เราจึงค่อยย้ายเขาไปปลูก หรือจะเลี้ยงเขาต่อไปในกระถางเดิมก็ได้ ฮื้อเป็นพุ่มแน่นๆฟูๆก็สวยงามเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า